กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเลย พบพ่อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่ครัวกินกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือต้ม หมักมี่หรือว่าต้มขนุนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วก็สิอ่อมสิแกงพี่น้องเอ้ยใส่ ใส่หมูจักหน่อยพี่น้อง เฒ่าแม่กำลังซอยหมูอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
สบายดีพี่น้อง
หลังจาก
ขึ้นไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
พักเที่ยงพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ แล้วก็เฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง
แกงหมักมี่อีกบ่ตายไปเอาเมื่อวานพี่น้อง
แกงหมักมี่ขนุนพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่ใน
ผักเทียงผักเทียง
ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็แดด
ปลูกอะไรร้อย
แดดก็แห้งเติบพี่น้องแต่ว่า
ปลูกหันแล้วมันจะถึงโฮมลูก
ก็ยังดีที่ว่า แดดแต่ว่ามันมีลมพี่น้องเอ้ย ลมพัดมาพอได้เย็นนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับบ่เมื่อยปานใดพี่น้องเอ้ย ก็พอสู้ไหวพี่น้องเพราะว่าอากาศมันบ่ได้อบอ้าว อากาศมันถ่ายเทพี่น้องเอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องบิวก็กำลังเอาน้ำให้งัวกินพี่น้องเอ้ยย้ายงัว ย้ายงัวย้ายควายพี่น้องเอ้ย งัวกับงัวที่ออกลูกเมื่อวานนี่แหละพี่น้องได้สมาชิกเพิ่มอีก หนึ่งโตพี่น้องเอ้ย ได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่ง อาหารการกินเฮาก็ จักสิมีเมนูหยังแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จังไดก็มาเบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้อง น้องสันติน้องเต่ากำลังขึ้นไป หาเอาแบบ อันนั้นอันนี้ลงมาพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นก็ซอยเนื้อหมู ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย วิธีแกง หมักหมี่หรือว่าขนุนก็ คล้ายๆคือเฮาแกงหน่อไม้นี่แหล้วเนาะพี่น้อง
ยอยานางพี่น้อง
แม่น น้องเต่าน้องสันติยังไปเอายานางพี่น้องเอ้ย
เบิ่งให้แน่ลูกใจบื้อมันหัน
อืม
นั่ง
อืม มันก็ซอยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเขาสิถ่ายให้พ่อพี่น้องเขา เบิ่งว่าขั้นตอนการแกงหมักหมี่นี่เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยแกงหมักหมี่เรียกว่าขนุนนั่นแหละพี่น้อง ขั้นตอนที่หนึ่งเขาก็ผานขนุนโลดเนาะพี่น้องผานขนุนแล้วก็ เอามาต้มก่อนพี่น้องเอ้ยต้มกะว่าสุก สุกแล้วแล้วเขาก็ จังสิเอาเครื่องปรุง คล้ายๆคือเอาแกงหน่อไม้แหละพี่น้องมาใส่
แล้วว่าบ่อิ่มน้ำลูก
อืม ตอนนี้เขาแม่เพิ่นก็ใส่ ข้าวเบื่อลงไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่น้ำยานาง ปลาแดกตามลงไป อืม
รอพี่น้องหิวข้าวแน่ก็ปานนี้
บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้หาเกดีอยู่หอไม้เขียวฮะลูกคือได้ไง
อืม ตอนนี้กำลังรอให้มันเดือดก่อนพี่น้องเอ้ย น้องสันติก็มาเลยไปเอายานางไปเอา ข้าวเบื่อมาตำพี่น้องเอ้ย ลองสอยกันเห็ดอยู่ครัวกินคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
แมน เอาไปแม่ลูกหกอยู่ห้ามเอ้ย ได้เบิดนรดนะฮะ เออ เออ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นเย็น
อยู่ตามห่มตามเงานี่แหละพี่น้อง เอาหมูใส่พี่น้อง
ใส่หมูลงไป อืม น้องสันติกำลังเอาผักขาหรือว่าสะอมพี่น้องเอ้ยมา
เอาละเอาเอา
เตรียมไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่
น้ำใส่ก่อนเดี๋ยวข้าใส่ พูนเอาน้ำกินของใส่
เอาฟืนใส่น้ำพี่น้องเอ้ยฟืนใส่เตาน้ำก่อน
ท่านบ่ท่านใจพี่น้อง
มันจะสิลุก
เพราะว่าหิวข้าวมัน อย่างแล้ว ตาตายยังบ่ได้ปั้นข้าวเช้า
กับสบายดีพ่อพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสปูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
เหยียบน้ำด้วย น้ำในพื้น โอ้ลูก วุ่นๆเลย ตอนนี้น้องสันติใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม ซีม
จิ้มจิ้มจิ้ม
ซีมรส
เป็นไรติ แคบแล้วปะลุงเลย
อืม แซ่บแล้ววะเนาะ
ยกโป้ให้แน่
ยังทันได้ใส่ผักคะพี่น้องเอ้ยบัดสิปรุงพุ่นแหละ ไปสิได้ใส่ผักคะลงไป
ใส่แล้วบ่อันแป้งนัวน่ะ ยังบ่ได้ใส่ยาว่าได้ เอามาใส่ลูก
ตอนนี้ก็ใส่ผักคะลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ข่าหรือว่าสะอมอะไรพี่น้อง นึกเสียพี่น้องเบิ่ง อืม ผดบุกบุกบุกเลย ปาดโธ่
หมดเลยพี่น้อง รอปรุง
พี่น้องเอ้ย แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็รอสักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้มันพดไปสิงหึงก่อนจังสิปรุงพี่น้อง หอมผักคะกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ย หอมผักคะสะอมกุ้มกุ้มหอมมัดตวดตวดอือ อ่าแต่ตอนนี้สิปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย น้องสันติมาปรุง
ปงหำ
อืม
ปงปงปง
เธอกินแล้วก็หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
พอพอ
อืม ตำหอยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮะก็ใส่อันนี้ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ฮะก็ใส่เครื่องปรุงพี่น้อง มาพี่ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ ฮะก็ใส่หอยลงไปพี่น้องเอ้ยใส่เครื่องปรุงปลาแดก มะเขือเทศ มะนาวพี่น้องเดี๋ยวสิเติมมะนาวอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวลงไปพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่บีบหลายดอกพี่น้อง มะเขือเทศใส่ลงไปเลย เป็นหน่วยเลย นี่ แล้วก็สิใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มแล้วพี่น้อง ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ตามอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตามก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องปรุงแล้วไปครบเลยกะ โยกโยกจากสองสามบาท อืม เบิ่งซิมก่อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
เดี๋ยว ใส่ก่อน แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาลงก่อน เทก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม
อืมปลาลูกเลย
เป็นอะไรพี่น้อง ส้มตำหอยพี่น้องเอ้ย แซ่บลงกันมาพี่น้องมา อืมอาหารมื้อนี้พี่น้อง มีส้มตำ หอยแล้วก็มี ซั่วน่องงัวพี่น้องเลยกับ อ่อมหมักมี่แกงหมักมี่พี่น้องเอ้ยแกงหมักมี่หรือว่าแกงขนุนเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละน้องบิว น้องสันติพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
แล้วก็เฒ่าแม่เฮาแหละพี่น้องครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอน้องบิวเพิ่นกินแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินก่อนนะพี่น้อง
เพิ่น หิวข้าวเพิ่นไปกินข้าวเช้าเพิ่นก็กินก่อนเนาะ
อืม มามามาพี่น้องมา อืม แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮามามา อืม มา สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเหนียวทอดพี่น้องเอ้ย แซ่บนำกัน คำใหญ่ๆยั่วๆจักบาทพี่น้อง อืม ส่วนน้องงัวอีกพี่น้อง อืม
ในเป็นกาแฟมันบ่
อืม นี่มันอยากแตกไปเนาะ
อืม
เขาแกล้งด้นๆนี่ก็สิโอเคอยู่ อืม แซ่บพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำหอย ใส่น้ำมันชดพี่น้อง
หอยก็เอาอยู่ไหหน้าเขาเลยพี่น้อง
อืม
ตำหอยบ่าวต่ายส้มๆหวานๆอร่อยพี่น้อง
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง กับข้าวเหนียวห่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย อืม เป็นไรน้องวิว
แซ่บลุงอย่างเลย
ปั้นข้าวเหนียวใหม่ๆพี่น้องเอ้ย กินกับแกงฮ้อนๆ อยู่ทงไห่ทงหน้าเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บปะครับ อืม อืม น้องง่วงกับน้องสติไปเผาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวบอกว่าแซ่บค่ะกะหรี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำหอยพี่น้อง สดคำใหญ่แล้ว
กินอยู่ กินอยู่ทงไห่ทงหน้าได้กระแซบเลยพี่น้อง
อืม เอาแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ สมมาพาคนเนาะเขาสิได้ขอลาไปพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
ต่อไป